การจากลาไม่ใช่จุดจบของความรัก แต่มันคือบทเรียนที่หัวใจต้องเรียนรู้ เมื่อใดก็ตามที่เราต้องบอกลาคนที่เรารัก มักรู้สึกเหมือนหลุมดำที่ดูดกินทุกความรู้สึกดีๆที่เคยมี แต่รู้ไหม มันก็ยังคงมีแสงสว่างอยู่ที่อีกด้านหนึ่ง การจากลาเหมือนกับการถอดออกจากการ์ตูนที่เราเคยอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนจำหน้าได้ทุกตัวละคร มันอาจทำให้เราเจ็บปวดในขณะนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป การจากลานั้นจะกลายเป็นบทเรียนที่สอนให้เรารู้จักเปิดใจให้คนใหม่ หรือแม้แต่ปล่อยวางสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ ลองนึกดูนะ ถ้าจุดจบมันคือแค่หนึ่งก็จบ ยังมีบทเรียนเหลืออยู่หรือเปล่า รักครั้งใหม่ที่คุณจะได้สัมผัส มันอาจมีขนาดใหญ่กว่าและสวยงามกว่าที่เคย เมื่อเราเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา เราจะไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีก ความรักไม่เคยพรากไปไหน มันจะแปลเปลี่ยนรูปแบบไปเสมอ จากความรักที่เคยหนักแน่น มันอาจกลายเป็นความทรงจำดีๆที่มีค่า หรืออาจกลายเป็นแรงผลักดันให้เราเติบโตขึ้น การจากลาอาจคือการเปิดประตูให้เราได้พบกับสิ่งใหม่ๆ และเข้าใจว่าหัวใจของเรายังมีพื้นที่สำหรับความรักอีกมากมาย จนกว่าคุณจะพบคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า นี่แหละคือที่ที่หัวใจฉันต้องการ ไม่ต้องกลัวการจากลา เพราะมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่ไม่รู้จบ หรือการเริ่มต้นครั้งใหม่ที่ทำให้หัวใจคุณเติบโตไปอีกขั้น